ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เดวิดออสตินนักข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic รายงานว่าลิเวอร์พูลได้บรรลุเป้าหมายของพวกเขาเอาไว้แล้ว การค้นหาผู้เล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 จะเป็นนักเตะที่มาจากนอกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยสถานการณ์ตอนนี้ดีลนี้อาจจะเห็นแบบชัดเจนมากๆภายในสัปดาห์นี้ ตอนนี้ริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่กับการเซ็นสัญญากับผู้เล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 นี้ 4 ผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ มาติน ซูเบมดีจากเรอัลโซซิดาที่คาดว่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านปอนด์ มานูเอล อูกาเต้ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องการค่าตัวของเขาอยู่ที่ 60 ล้านยูโร เอเดซอนจากอาตาลันตาแม้ว่าต้นสังกัดไม่อยากที่จะขายเขาออกไป แต่ตามรายงานระบุว่าเขาก็สามารถย้ายออกจากทีมได้ในราคา 42.5 ล้านปอนด์ อาลันวาเรราของ FC ปอร์โตที่ดูเหมือนว่าจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์ ชอบใครรักใครอยากได้ใครกันบ้างครับ PSV สู้ขาดใจหวังปิดดีลเซฟฟานเดนเบิร์กจากลิเวอร์พูล ตามรายงานของไฮโฮเฟนดักบัตมีการเปิดเผยว่าสโมสร PSV ไฮโฮเฟนแชมป์เอเรดิวิซีซีซั่นที่แล้ว ยังไม่ยอมแพ้ในการเซ็นสัญญากับเซฟฟานเดนเบิร์กกองหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกเซนเตอร์ชาวดัตช์โชว์ฟอร์มได้ดีกับการยืมตัวที่ไมนซ์เมื่อซีซั่นก่อนทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรทั่วยุโรปในตลาดซัมเมอร์นี้ PSV ได้ทำการยื่นข้อเสนอจำนวน 12 ล้านปอนด์ให้ลิเวอร์พูลพิจารณาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ก็โดนปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากพวกเขาต้องการค่าตัวของฟานเดนเบิร์กเอาไว้ที่ 20 ล้านปอนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามมีการอ้างว่าแชมป์เอเรดิวิซีจากฮอลแลนด์ยังคงเป็นตัวเต็งในดีลนี้ และยังไม่ยอมแพ้โดยสิ้นเชิง ซึ่งเชื่อว่าจะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาใหม่อีกครั้งในเร็วๆนี้แม้จะมีข่าวย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่องแต่ฟานเดนเบิร์กก็ถือเป็นกองหลังตัวหลักของอาร์เนอร์สล็อตในการลงเล่นเกมอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งลิเวอร์พูลสามารถคว้าชัยชนะได้แบบ 3 นัดรวดเหนือเรอัลเบติส อาร์เซนอล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คิกเกอร์สื่อในยังมีรายงานว่าเซฟฟานเดนเบิร์กได้ทำการแจ้งกับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วว่าเขาอยากที่จะย้ายออกจากทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าฟานเดนเบิร์กจะได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่ในช่วงปรีซีซั่นในสหรัฐอเมริกาก็ตาม แต่เจ้าตัวรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่เขาจะรับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอหากฤดูกาลเริ่มต้นจริงเนื่องจากว่าฟานเดนเบิร์กรู้ดีว่าถ้าเขาอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไป เขาจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายในลำดับที่ 4 รองจากเฟอร์กิลฟานไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้ และเจเรลควอนซาห์และล่าสุดเป็นวอล์ฟบวกที่แสดงความสนใจในตัวของเขาอย่างชัดเจน และได้ทำการติดต่อไปยังเอเย่นต์ส่วนตัวของฟานเดนเบิร์กแล้วเช่นกัน แต่นอกจากนี้ PSV ไฮโอเฟนเองก็ยังคงไม่หมดหวังที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ จริงๆใจของฟานเดนเบิร์กนั้นไม่ได้อยู่ที่สโมสรลิเวอร์พูลนานแล้วนะครับ เขารู้ดีว่าการสอดแทรกขึ้นเป็นตัวจริงนั้นแทบไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย เพราะฉะนั้นการเลือกย้ายไปหาโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นเรื่องที่เขาคิดว่าดีที่สุดแล้ว และไม่ผิดด้วย สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะจากสื่อดังในรอบวันที่ 7 สิงหาคม 2567 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวสต์แฮมเปิดตัวกีโด โรดริเกซกองกลางชาวอาร์เจนตินามาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวพร้อมเซ็นสัญญายาว 2 ปี Official อาร์เซนอลเตรียมจะปล่อยตัวคาวไฮในทวารส่วนเกินไปร่วมทีมเรอัลบายาโดลิดด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลหน้าข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ชัยดูโอบิมาตินผ่านการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วข่าวจากฟาบริโซ โรมาโนเชลซีจะเซ็นสัญญากับซามูโอโมโลเดียนกองหน้าจากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมด้วยสัญญายาว 7 ปี โดยตรามีรับข้อเสนอ 35 ล้านปอนด์ไว้พิจารณาแล้ว รวมถึงนักเตะตอบตกลงจะย้ายมาเชลซีแล้วด้วยเช่นกันข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน โดมินิกโซลันกี้มีค่าฉีกสัญญากับบอร์นมัธที่ 65 ล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจจากท็อตแนมฮอสเปอร์ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโนหากเชลซีคว้าตัวซามูโอโมโลเดียนจากแอตเลติโกมาดริดจะเป็นการปิดโอกาสย้ายทีมของวิเตอร์โอซิเมนลงไปในตัวข่าวจากเจโรกาดิมาเซโอ ไบรตันกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะเซ็นสัญญากับมัตฮุมเมนมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวข่าวจากฟาเรียนแพทเทนเบิร์ก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจะปล่อยตัวกาซิเมโร่ซัมเมอร์นี้แต่ยังไม่มีทีมใดที่ให้ความสนใจอย่างจริงจังณเวลานี้ข่าวจากเจมส์ดักเกอร์ 4 ทางเลือกเสริมทัพแดนกลางแมนเต็ดณเวลานี้คือซานเดอร์เบิร์กริชาร์ดไลออส มาติน ซูบิเมนดี และโซฟิยาน อัมราบัตข่าวจากเจมส์ดักเกอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อไปยังตัวแทนของซานเดอร์เบิร์กกองกลางของเบอร์ลี่แล้วข่าวจากลอรี่วิดเวล อัลอาลีกำลังให้ความสนใจในตัวเคิร์ตซูมากองหลังของเวสต์แฮมข่าวจากซานติอาโอนาคริสตัลพาเลซปฏิเสธข้อเสนอแรกของนิวคาสเซิลในการขอซื้อตัวมาร์คเกฮีโดยเชื่อว่าสาริกาดงจะกลับมาพร้อมกับข้อเสนอครั้งใหม่ในเร็วๆนี้ข่าวจากสกายสปอร์ตอัลฟี่กิลคริสจะย้ายออกจากเชลซีไปร่วมทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวซัมเมอร์นี้ข่าวจากดีแอตเลติกริชาร์ลิซอนพร้อมจะพิจารณาข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียโดยมีอัลอาลีกำลังให้ความสนใจข่าวจากทอล์กสปอร์ตลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาโอกาสในการเซ็นสัญญากับเฟเดโกเคียซ่าตัวรุกส่วนเกินของยูเวนตุสซัมเมอร์นี้ข่าวจากเดลี่มิลเลอร์ อารอนวานบิสก้าไม่ต้องการย้ายออกจากแมนเต็ดไปร่วมทีมเวสต์แฮมเพราะเจ้าตัวต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงจากเดิมอย่างมากข่าวจากเดอะซัน ลาลิก้าสเปน บาร์เซโลนาบรรลุข้อตกลงคว้าตัวดานี่โอโมตัวรุกจากอาร์เบไลป์ซิกมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 55 ล้านยูโรบวกโบนัส 7 ล้านยูโรพร้อมเซ็นสัญญายาวถึงปี 2030 ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโนแอตเลติโกมาดริดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวฮูเลียน อัลวาเรสกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมด้วยค่าตัว 75 ล้านยูโรบวกโบนัส 20 ล้านยูโรพร้อมเซ็นสัญญา 5 ปีข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน แอตเลติโกมาดริดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์กองกลางจากเชลซีมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 42 ล้านยูโรพร้อมเซ็นสัญญา 5 ปีข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน LAFC กำลังเจรจากับแอตเลติโกมาดริดในการขอซื้อตัวอองตวนกริสมันข่าวจากทอมโบเกิร์ต นิโก้วิลเลียมจะไม่ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์กแมงและจะค้าแข้งอยู่กับแอตเลติกบิลเบาต่อไปในฤดูกาลนี้ข่าวจากมาก้าเกาโชซิลาอิตาลียูซุฟโฟฟาน่ายังคงยืนยันชัดเจนว่าต้องการจะย้ายออกจากโมนาโกไปร่วมทีมเอซีมิลานแต่ทั้งสองสโมสรยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้และยังไม่มีข้อเสนอเข้ามาจากทั้งเวสต์แฮมและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ยูเวนตุสเปิดเจรจากับตัวแทนของกาเลโนตัวรุกชาวบราซิลของ FC ปอร์โตแล้ว โดยต้นสกัดเรียกค่าตัวที่ราว 40 ล้านยูโร ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน นาโปลีกำลังพยายามคว้าตัวดาวิดเนเรสตัวรุกจากเบนฟิก้าที่มีค่าตัวอยู่ที่ราว 25 ล้านยูโร ข่าวจากเจโลกาดิมาเซโอ โจนาธานเดวิดปฏิเสธที่จะย้ายจากลีลไปร่วมทีมโรม่าโดยสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปี 2025 ข่าวจากเลอกิฟ ลีกเอิงฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังให้ความสนใจในตัวคิงลี่โกมองตัวรุกของไบเยิร์นมิวนิกที่ยินดีจะปล่อยตัวด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดข่าวจากฟลอเรียนเพชเทนเบิร์กปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังเปิดเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการขอซื้อตัวเจดอนซานโชข่าวจากสกายสปอร์ตโอลิมปิกมาร์เซย์ยื่นข้อเสนอ 20 ล้านยูโรให้กับลองพิจารณาในการขอซื้อตัวเอเลวาฮีกองหน้าชาวฝรั่งเศสมาร่วมทีมข่าวจากโรอิกทานซิ บุนเดสลีกาเยอรมนีไบเยิร์นมิวนิกมั่นใจว่าจะสามารถคว้าตัวโจนาธานทากองหลังจากไบเออร์เลเวอร์เซนมาร่วมทีมได้ข่าวจากฟาบริโซโรมาโนโจชัวคิมิตต้องการจะค้าแข้งอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกต่อไปในฤดูกาลนี้ข่าวจากซานติอาอูนาไบเยิร์นมิวนิกจะไม่สามารถเซ็นสัญญากับโจนาธานทาได้หากพวกเขายังปล่อยมัตไทเดลิกไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ข่าวจากคิกเกอร์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ